ความประทับใจที่ผมได้ทำงานในส่วนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นระยะเวลาสั้นๆก็จริง แต่พอผมเห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นผมมีความสุขเล็กๆน้อยๆ
เรามีเป้าหมายคือสมาชิกในครอบครัวมีสัมพันธภาพที่ดี รู้หน้าที่สร้างครอบครัวเข้มแข็ง เราก็จะใช้เครื่องมือที่เป็นการสร้างรายได้ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว เราก็นำแนวคิดของท่านอาจารย์กนกวงศ์ตงาเนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานกับครอบครัว
อันนี้เป็นความตื้นตันใจของตัวเองครับว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีความรักสามัคคีกันมากขึ้น มีความเข้มแข็งสมาชิกในครอบครัว รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง ว่าตัวเองต้องทำอะไร รู้สึกยินดีครับที่ได้ทำงานในส่วนนี้
เพราะว่าเขาดีมากเจ้าหน้าที่นะเขาดูแลเขาสนใจพี่น้อง มีอะไรเขาโทรหาได้ตลอดบางทีเขาก็มาที่บ้านเลยรู้
ผมมีความสุขมากครับ เห็นรอยยิ้มคุณลุง จากวันแรกกับวันนี้มันต่างกันมากครับ ใช่ครับ
บ้านมีความสุข
มีความสุขป้าขันทองก็ยิ้มได้ พี่เบิร์ดก็ยิ้มได้
เราไม่เคยเรียนก็ยังไม่อยากเรียนเหมือนกันพอศึกษาไปเลยคุณตั้งหลายเดือนแล้วกว่าผมจะตัดสินใจเรียนเนี่ย
เป็น component ด้านรายได้ครับของกรมพัฒน์ครับก็จะคุยปรึกษากันว่าทำไงให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้ ก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมาว่าจิ้งหรีดเด็กก็ทำได้ วัยรุ่นก็ทำได้ ผู้สูงอายุคนพิการก็ทำได้ ก็เลยคิดตัวนี้ว่าเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยเหมาะสมกับวัยในครอบครัวที่สามารถทำร่วมกันได้มีกิจกรรมทำร่วมกันได้ครับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ
ผมคิดว่าไอ้ที่พ่อกับแม่ผมมีความสุขหรือว่าบางทีผมยิ้มได้อะไรได้เนี่ยผมคิดว่าก็คือทำงานอยู่กับบ้านแบบเนี้ยจิ้งหรีดมันเลี้ยงง่ายที่สุดแล้วครับ ผมก็เริ่มมานั่งศึกษามันก็โอเคอะ พ่อผมพูดวันนั้นว่าเอาแค่ว่าราคาแค่ว่าโลละ100เนี่ยก็คืออยู่ได้ เพราะงวดแรกที่เลี้ยงเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เขายังอึ้งกันเลยนะคือเขาเอาอาชีพเนี่ยมาให้เราทำตรงนี้ให้เรามีรายได้ในส่วนตรงนี้เข้าไป เพราะอยู่กับบ้านเราเลี้ยงมันอยู่อย่างเงี้ยส่วนมากบางทีแม่ก็ช่วยผมบางทีก็ให้อาหารมันบ้างอะไรบ้างบางทีผมก็เอาน้ำมาเติมมันบ้างให้อาหารเองบ้าง
ก็ช่วย
บางทีก็สลับกันเนี้ยคนละบ่อกันอย่างเงี้ยพอผมทำนู่นทำนี่บางทีผมก็ออกมาช่วยอันไหนที่ผมทำไม่ได้เขาก็ทำอันไหนผมทำได้ผมก็ทำ
ก็ภูมิใจมากๆเลย ไม่เกไม่อะไรดี
ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรบางทีก็ไปไหนก็ไปด้วยกัน พ่อแม่ลูกก็ไปด้วยกันเงี้ย
ครั้งแรกที่เราเจอเขาคือเราอะลงมา หาเขาที่บ้านลงมาพูดคุยมาแนะนำว่าเรามาจากที่ไหนมาจากกรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวนะเป้าหมายของเราคืออะไรก็คือมาร่วมลองเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างครอบครัวเข้มแข็ง ร่วมกันอย่างบ้านป้าต้อยเนี่ยก็จะเห็นช่องว่างระหว่างวัยป้าต้อยเลี้ยงหลาน2คนตอนแรกเราก็เอ๊ะ การสื่อสารจะเป็นยังไงนะในบ้านนี้แต่พอเราลงมาทำกิจกรรมกับที่บ้านเขาป้าต้อยมีการสื่อสารที่ดีกับหลานทั้งสองคนมีการมอบหมายบทบาทหน้าที่ในบ้านที่จะมาช่วยเลี้ยงจิ้งหรีดทำงานบ้านหรือแม้แต่ดูแลคุณยายทวด
บอกว่า ทุกๆอย่างรวมกันทำช่วยกันทำลูกคนเขาอยู่ไกลเขายังมาดูเราเราต้องตั้งใจทำของเราให้ดีช่วยกันอันไหนไม่ไหวช่วยกันยกช่วยกันหิ้ว จากจิ้งหรีดที่เราเคยเลี้ยงแค่ 4-5 บ่อไม่มีใครเลี้ยงเลยก็เลี้ยงมาก่อนก็พอได้จุนเจือครอบครัวมาเราก็เพิ่มบ่อขยายบ่อขึ้นมา รายได้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ขอบคุณมากๆสำหรับสคที่เขาเข้ามาดูแล แล้วเขาก็มาบ่อยนะ จากที่ไม่มีใครเคยมองเห็นพวกเราคืออยู่เงียบๆแล้วพอเข้ามาแล้วเหมือนว่าโอกาสเราก็มีเยอะเข้า
ล่าสุดที่เราลงไปคือเขามีรอยยิ้มค่ะเขาพูดคุยเขาหัวเราะเขาคุยกับเราแบบสนิทกันมากแล้วก็ แววตาเขายิ้มไปด้วยกับรอยยิ้มเขาอันเนี้ยทำให้คนทำงานแบบเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วมันเห็นผลจริงๆ
เมื่อผมได้รับโอกาสที่มาเป็นส่วนหนึ่งของสคทำให้ผมรู้สึกยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ว่าได้ช่วยเหลือครอบครัวผมสามารถเอาอาชีพไปให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงจิ้งหรีดเอาไปต่อยอดให้กับ สมาชิกในครอบครัวขอบคุณทางด้านป้าต้อยทางด้านลุงประดิษฐ์ที่ทำให้ผมรู้บทบาทของตัวเองว่าสามารถทำในส่วนตรงนี้ได้นะครับผมครอบครัวหลายๆครอบครัวที่ผมได้ดูแลนะครับ ผมจะนำไปต่อยอดกับนิคมอีกหลายๆนิคมครับผม